นักแสดงสาวซนเยจิน ซันเยจิน กลายเป็นประเด็นร้อนหลังปรากฏตัวในลุคเซ็กซี่เซอร์ไพรส์บนพรมแดงงานบลูดราก้อนฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ สี่สิบหก เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซนเยจินเดินพรมแดงด้วยลุคที่โดดเด่นมากชุดของเธอดูเหมือนทำจากโซ่โลหะ วางบนเรือนร่างแบบเกือบแนบผิว ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเป็นชุดซีทรู แต่เมื่อดูใกล้ๆพบว่าเป็นชุดที่มีผ้าสีเนื้อแนบอยู่ด้านในทำให้เกิดลวงตาเหมือนเป็นโซ่บนผิวจริง ลุคนี้ถูกจับตามองทันที เพราะความกล้าและแตกต่างจากสไตล์เดิมของซนเยจิน นอกจากนี้เธอยังมาในทรงผมบ๊อบสั้นดีไซน์แปลกตา พร้อมเมคอัพเรียบง่าย เพื่อให้ชุดเด่นที่สุด อย่างไรก็ตามแม้ภาพรวมจะโดดเด่น แต่ชาวเน็ตเกาหลีจำนวนมากกลับแสดงความผิดหวังต่อสไตลิ่งครั้งนี้ ทั้งในเตคูและโซเชียลต่างๆ โดยมีคอมเมนต์อย่างเช่น อ่า แอบผิดหวังนิดหน่อย ห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งผมเมคอัพและสไตลิ่งรวมๆนี่คือไม่ผ่านเลย ออนนี่ วันนี้ฉันยังใส่เสื้อหนาวกับถุงมืออยู่เลยดูแลสุขภาพด้วยนะ หน้าสวยเหมือนเดิม แต่ชุดไม่โอเคเลย แอบหวังว่าจะได้เห็นลุคสวยๆ แต่ผมเมคอัพสไตลิ่งวันนี้ คือผิดหวังจริงๆ ห้าร้อยห้าสิบห้า งานนี้แม้ซนเยจินยังคงได้รับคำชมเรื่องหน้าและออร่าความสวยแต่ลุคโดยรวมกลับถูกมองว่า ไม่เข้ากับเธอ และดูผิดหวังจากแฟนๆที่คาดหวังลุคพรมแดงออร่าเจ้าหญิงจากซุปตาสาวคนนี้